DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน The Mask หน้ากากเทวดา ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่เมืองเอซิตี้ได้มีนักเชื่อมใต้น้ำกำลังซ่อมท่ออยู่ แต่แล้วพี่แกก็ได้เจอกับกล่องร้ายๆกล่องหนึ่งล่ะครับ ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นหรือที่เรียกว่าเสือก พี่แกก็ได้งัดกล่องนั้นทันที แต่แล้วในตอนนั้นท่อน้ำก็ดันพัดตกลงมา และมันก็ได้ชนเข้ากับกล่องใบนั้น จนมีหน้ากากสีเขียวๆลอยขึ้นมาล่ะครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายวายวอดในเรื่องนี้ ภาพก็ได้ตัดมาที่สแตนลีย์อิฟคิสพระเอกของเรา พี่แกก็กำลังจีบสาวอยู่ แต่ด้วยความซื่อบื้อทำให้พระเอกนั้นต้องแห้วหญิงอยู่ตลอดเลย ซึ่งพระเอกนั้นก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าชาลีอยู่ครับ และเขาก็ได้ชวนพระเอกไปเที่ยวบาร์แอลหญิงในคืนนี้ด้วย แต่แล้วในเดือน 6 ฝนก็ตกพรำพรำและได้มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เข้ามาในธนาคารที่พระเอกทำงานอยู่ ซึ่งสาวสวยหมวยอึมคนนี้เจ๊แกมีชื่อว่าทีน่านางเอกของเราละครับ และด้วยความสวยของเธอ มันก็ทำให้พระเอกของเราทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวเชียว ซึ่งเจ๊แกก็มาทำทีว่าเปิดบัญชีธนาคารอะไรงี้ครับ แถมก็อ่อยพระเอกอย่างแรงด้วย แต่ที่จริงแล้วในกระเป๋าของเธอนั้นมีกล้องอยู่ เพราะเธอได้ทำงานให้กับแก๊งตัวร้ายที่มีชื่อว่าดอเรียน ที่มันหวังจะปล้นธนาคารเพื่อที่จะเอาเงินไปจัดการไอ้นิโก้ที่เป็นหัวหน้าของมัน เพื่อที่ดอรี่จะได้เป็นใหญ่ในเมืองนี้แทนครับ หลังจากเลิกงาน พระเอกของเราก็รีบมาเอารถที่อู่แต่พอมาถึงไอ้ช่างมันก็บอกว่ารถของพระเอกนั้นต้องซ่อมเยอะแยะเลยแหละอิฟคิสก็งงเลยสิแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยนะ มึงซ่อมอะไรนักหนาวะเฮ้ยทำให้ไอ้ช่างต้องเอารถกู้หน้ามาให้พระเอกเลยครับ และพระเอกของเราก็ได้ซิ่งรถร้ายๆมาที่ครับ ตามที่ชาลีเพื่อนของเขาได้นัดกันเอาไว้ แต่เมื่อมาถึงไอ้ชาลีมันก็เข้าไปในคลับคนเดียว ปล่อยให้พระเอกของเราโดนการลากตัวมาทิ้งด้วย สวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆเลยเนี่ย แต่แล้วพระเอกก็ได้เจอกับเจทีน่าคนสวย และทั้งสองก็ได้ทักทายกันตามภาษาครับ และพระเอกของเราก็ได้ขับรถด้วยความอับอายสาวออกมาจากที่นั่นเลย ซิ่งไปแล้วก็ซิ่งมา รถกู้หน้าคันนั้นก็ดันพังซะอีก มันก็ทำให้พระเอกนี่ปรี๊ดแตกเลยว่าอะไรของกูวะเนี่ย และอิฟคิสก็ได้มายืนท้อแท้อยู่ที่สะพานครับ แต่แล้วพระเอกก็เห็นว่ามีคนลอยอยู่ในน้ำเขาก็รีบลงไปช่วยอย่างเร็วไวแต่ที่จริงแล้วมันก็คือขยะต่างหากล่ะครับ แต่พระเอกก็ได้เจอกับหน้ากากไม้เขียวอันหนึ่งแล้วพี่แกก็ได้พามันกลับบ้านมาด้วย เมื่อมาถึงห้อง พระเอกก็โดนคุณนายเจ้าของห้องด่ายับที่ทำผมของเจ๊แกเลอะแต่พระเอกก็ไม่สนใจอะไรหรอกครับ แล้วที่ห้องของพระเอกก็มีหมาแสนรู้ที่ชื่อว่าไมโลอยู่ด้วย ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนเพื่อนคนสำคัญของพระเอกเลยแหละ และในระหว่างดูทีวีดรมิวแมนก็ได้พูดถึงหน้ากากว่าคนเราทุกๆคนนั้นเสมือนใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาอะไรงี้ทำให้พระเอกได้เอาหน้ากากที่เพิ่งเจอมาตะกี้มาเล่น และพี่แกก็ตกใจเลย เพราะว่าในหน้ากากมันมีอะไรแวบๆอยู่ละไว้ และแล้วอิฟคิสก็ลองใส่มันดูอ้าว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยและพระเอกของเราก็ได้กลายเป็นไอ้หน้าเขียวเลยล่ะครับ ตัวอะไรเนี่ยเขานั้นก็รู้สึกว่ามีพลังเยอะขึ้นแถมกระปรี้กระเป๋าขึ้นสุดขีดด้วยพี่แกก็ได้ออกมานอกห้องแต่แล้วนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นมาแล้วเว้ยทำให้พระเอกของเราเอาค้อนมาทุบมันเลยปัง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 และอีเจเจ้าของห้องก็มาจ้าเอกกับพี่หน้าเขียวพอดีทำให้เธอนั้นเอาลูกซองมายิงพระเอกแต่อีฟคิดก็กระโดดหนีตายออกมาได้จากนั้นพระเอกก็ได้ออกไปเกรียนกับพวกโกข้างถนนและก็ได้โชว์มัดลูกโป่งให้กับมันดูแถมพี่แกก็เอาปืนไล่ยิงพวกมันจนชิบหายวายวอดด้วยจากนั้นพี่หน้าเขียวก็ได้มาที่อู่ซ่อมรถและด้วยความโมโหทำให้พระเอกอัดไอ้ช่างสองตัวนั้นเลยล่ะครับในวันรุ่งขึ้นพระเอกของเราก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมึนงงและพี่แกก็คิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดไปเป็นเพียงแค่ความฝันของเขาแต่แล้วตำรวจก็ได้มาหาพี่แกครับซึ่งเขาคนนี้มีชื่อว่าหมวดคาราเวเพราะว่าเมื่อคืนมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองรวมถึงที่นี่และในตอนนี้คุณนายมันก็โวยวายใหญ่เลยครับที่มีคนมาทำร้ายเธอแถมมันก็ทุบนาฬิกาด้วยทำให้พระเอกของเราสงสัยเข้าไปกันใหญ่นี่มันเหมือนความฝันของเราเลยนี่ว่าจากนั้นพระเอกก็รีบแต่งตัวไปทำงานและก่อนที่จะออกไปพี่แกก็ได้คว้างไอ้หน้ากากอันนั้นทิ้งไปเลยล่ะครับแต่มันก็ดันบินกลับมาอยู่ที่เดิมกลับมาได้ไงเนี่ยที่อู่ซ่อมรถตอนนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เลยครับเพราะว่าไอ้ช่างสองคนโดนเอาท่อรถจับยัดใส่ตูดแล้วล่ะครับตอนนี้และเมื่อมาถึงที่ทำงานอิฟคิสก็โดนเจ้านายของเขาด่าและแต่ชาลีก็มาช่วยแก้ตัวให้กับพระเอกได้และแล้วอีเจนักข่าวเพกกี้ก็ได้มาหาพระเอกครับเพราะเธอนั้นอยากที่จะมาสัมภาษณ์พระเอกเกี่ยวกับช่างในอู่ที่โดนย้ำไปคุยกันไปคุยกันมาเจ๊แกก็อ่อยพระเอกด้วยแถมก่อนที่จะกลับเธอก็ให้เบอร์ของเธอให้กับพระเอกอีกด้วยล่ะครับมึงอ่อยจริงๆเลยเนี่ยที่รังของมาเฟียไอริโก้ก็ได้เรียกไอดอเรียนมาพอริโก้มันโกรธมากที่ดอเรียนเอาขับของมันไปมั่วกับพวกโจรจนเกือบโดนตำรวจจับทำให้ริโก้ได้สั่งให้ดอเรียนออกไปจากเมืองนี้ไม่งั้นไอ้ดอเรียนจะโดนริโก้ฆ่าเองแหละครับในคืนนั้นพระเอกของเราก็ได้หลับอย่างสบายใจเฉิบแถมได้ฝันถึงเจ๊ทีน่าคนสวยด้วยแต่น้องไมโลก็มาปลุกพระเอกจากฝันซะงั้นนะพระเอกนั้นก็อยากที่จะเจอนางเอกอีกครับทำให้อิฟคิสได้ใส่หน้ากากเขียวนั้นอีกครั้งเลยเว้ยและพี่แกก็ได้รีบแต่งองค์ทรงเครื่องเพิ่มความหล่อหวังจะไปต่อสาวแต่ตังในกระเป๋าของพี่แกก็ไม่มีเลยสักบาทละครับและพระเอกก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะในตอนนั้นทีมงานลูกกระจอกของไอ้ดอเรียนมันก็ได้มาที่ธนาคารเพื่อหวังที่จะขโมยเงินแต่แล้วไอ้หน้าเขียวก็ได้พุ่งออกมาจากธนาคารพร้อมกับเงินแล้วไว้อ้าวเฮ้ยมึงขโมยแสงหน้ากูเฉยเลยและพระเอกของเราก็วิ่งหายไปอย่างรวดเร็วแถมในตอนนั้นทีมงานตำรวจก็แห่มาด้วยทำให้พวกโจรหนีตายกันสุดชีวิตเลยครับพระเอกของเราก็ได้นั่งรถยาวๆมาที่คลับและได้เอาเงินยัดใส่หน้าไอ้คาดจนพี่แกนั้นสามารถเข้ามาด้านในได้ซึ่งในตอนนั้นเจทีน่าก็กำลังร้องเพลงอย่างไพเราะบวกกับความเซ็กซี่ของเธอมันก็ทำให้พระเอกนี่ตาถลนกันเลยไว้ใส่ละที่มันสวยปะนีเมื่อร้องจบพระเอกก็ยังอารมณ์ค้างอยู่ครับพี่แกก็เลยขึ้นไปบนเวทีและบรรเลงเพลงเต้นทำให้พี่หน้าเขียวกับทีน่าเต้นกันยับเลยล่ะครับทางของไอ้ดอเรียนมันก็มีปัญหาแล้วล่ะครับตอนนี้พอลูกกระจอกของมันกลับมาพร้อมกับความสะบักสะบอมแถมก็ไม่ได้เงินมาสักบาทด้วยและลูกน้องของมันก็ได้บอกว่าไอ้หน้าเขียวที่เต้นอยู่นั่นแหละเป็นคนที่ขโมยเงินตัดหน้าพวกมันไป ตอนนี้พระเอกของเราก็กำลังเต้นกันอย่างหนุกหนานแถมตอนจบพี่หน้าเขียวก็ได้จูบกับเจทีนาด้วยแหละแต่แล้วพวกตัวร้ายมันก็ยิงใส่พระเอกเลยจนทำให้เสื้อของพระเอกนี่ขาดละครับและพวกมันก็ได้มาถามพระเอกว่ามึงใช่ไหมที่ขโมยเงินตัดน้ำพวกกูแต่พี่หน้าเขียวก็ทำการกวนส้นตีนของพวกมันจนพวกพี่แกตามยิงยับเลยแต่แล้วพวกหมวดคาราเวก็บุกมาที่ครับและได้จับพวกมันทุกคนเอาไว้ครับและก่อนที่จะกล้าผู้หมวดก็ได้มาเห็นเศษผ้าของพระเอกทำให้พี่แกรู้ทันทีเลยว่านี่มันชุดของอิฟคิดนี่ว่าและพระเอกของเราก็ได้ตกใจตื่นขึ้นมาเพราะว่าผู้หมวดมาหาเขาครับแถมในห้องของเขาก็มีเงินที่ขโมยมาอยู่เต็มเลยชิบหายแล้วและผู้หมวดก็ถามเลยครับว่ารู้อะไรเกี่ยวกับชายสวมหน้ากากบ้างและเขาก็จำได้ว่าชุดนี้พระเอกเคยใส่ด้วยแต่พระเอกของเราก็แถจนรอดมาได้ละครับผู้หมวดก็ได้กลับมาดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาข้อมูลต่อและได้รู้ว่ามันมีลายนิ้วมือของพวกไอ้ดอเรียนผู้หมวดก็เลยสั่งให้ทีมงานเช็คข้อมูลของอิฟคิดให้หน่อยละครับในตอนนี้ดอเรียนมันก็โมโหมากพี่แกก็เลยตั้งค่าหัวไอ้หน้าเขียวว่าใครสามารถจับมันได้มาเอาเงิน 50,000 ดอลลาร์ไปได้เลยนี่พระเอกก็ได้มายังธนาคารที่เขาทำงานแต่ตอนนี้มันก็มีตำรวจอยู่เต็มเลยล่ะครับแต่แล้วเจ๊ทีน่าก็ได้มาหาพระเอกอีกและทั้งสองก็ได้คุยจูจีกันและเธอก็ได้ถามพระเอกครับว่ารู้จักชายสวมหน้ากากไหมเพราะเธอนั้นอยากที่จะเจอเขาอีกครั้งอ่ะและพระเอกก็ได้บอกเธอไปว่าเขานั้นรู้จักและจะนัดเจอให้ที่สวนตอนค่ำครับเฮ้ยสาวชอบแล้วเราในวันนั้นพระเอกก็ได้มาหาดรนอร์แมนคนที่เขียนหนังสือและพูดถึงเรื่องของหน้ากากและพี่แกก็คิดว่านี่อาจจะเป็นหน้ากากของโลกีเทพรัตติกาลที่เขาอาจจะโดนสาปมาอยู่ในหน้ากากนี้ก็ได้และด็อกเตอร์ก็ได้บอกพระเอกไปครับว่าอย่าไปเชื่อเรื่องบ้าบอแบบนั้นหรอกพระเอกก็เลยอยากให้พี่แกเห็นครับว่าพลังนี้มันเป็นยังไงเขาก็เลยใส่หน้ากากให้ดูเลยแต่ทำยังไง มันก็ไม่แปลงร่างและพระเอกก็รู้ละครับว่าไอ้หน้ากากอันนี้มันจะแปลงร่างได้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นและด็อกเตอร์ก็ได้ไล่ให้พระเอกไปศรีธัญญาด้วยในตอนนี้ผู้หมวดก็กำลังตามดูพระเอกอยู่เพราะเขาคิดว่าพระเอกนี่แหละเป็นคนที่ขโมยเงินจากธนาคารไปในตอนค่ำพระเอกก็ได้มารอเจทีน่าอยู่ที่สวนและเขาก็กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ครับว่าจะใส่หน้ากากไปพบกับเธอดีหรือเปล่าว่าเล่เธอก็ใจเอวมาเลยอีดอกก็ตกใจและทั้งสองก็ได้มานั่งดูวิวด้วยกันเฮ้ยโรแมนติกอ่ะและพระเอกก็ได้แปลงร่างเป็นไอ้หน้าเขียวเลยพี่แกก็เริ่มบรรเลงจีบเจทีน่าแต่เธอก็กลัวไอ้หน้ากากมากกูเริ่มกลัวมึงแล้วนะแต่แล้วผู้หมวดก็โผล่มาจับพระเอกเลยครับทีมงานของตำรวจก็ได้ค้นกระเป๋าของพระเอกและมันก็มีของเยอะแยะชิบหายอยู่ในนั้นครับว่าแล้วพระเอกของเราก็ใช้ความเฟี้ยวหนีออกมาได้แต่ก็ได้มาเจอทีมงานใหญ่ของตำรวจอีกพระเอกก็เลยใช้ท่าไม้ตายร้องเล่นเต้นระบำจนทีมงานของตำรวจทั้งหลายแลเต้นตามพระเอกด้วยอะไรกันครับเนี่ยเต้นไปเต้นมาพระเอกก็หนีออกมาได้และเขาก็ได้ถอดหน้ากากทันทีและอีเจเพกกี้นักข่าวคนสวยก็ได้มารับพระเอกไปล่ะครับเจเพกกี้ก็ได้มาถามพระเอกเลยว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นและด้วยความเชื่อใจอิฟคิสก็ได้เล่าทุกๆอย่างให้เธอฟังว่าอะไรเป็นมาอย่างไรแต่แล้วอีเจนักข่าวก็ได้เผยตัวจริงออกมาว่าเธอนั้นได้จับพระเอกเพื่อแลกกับเงิน 50,000 ดอลลาร์ของไอ้ดอเรียนอ้าวลอกกันนี่ว่า จนทำให้พระเอกของเราโดนพวกตัวร้ายจับตัวไปเลยแถมไอ้ดอเรียนมันก็ได้หน้ากากเทวดาของพระเอกไปอีกด้วยน่าสนตีนขึ้นเยอะเลยมึงนี้ทีมงานของไอ้ดอเรียนก็ได้บุกมาที่ห้องของพระเอกและมันก็ได้เอาเงินทั้งหมดไปน้องไมโลก็ได้เห็นครับว่าเจ้านายของมันโดนจับตัวอยู่ทำให้น้องแกวิ่งไล่ตามรถนั้นไปอย่างเร็วไวด้วยและไอ้คนร้ายมันก็เอาตัวพระเอกมาโยนใส่ผู้หมวดที่หน้าสถานีตำรวจเลยครับอ้าวเฮ้ยมาให้กูจับเฉยเลยเนี่ยมันก็ทำให้พระเอกของเราโดนจับเข้าไปขังในกรงขังเลยล่ะครับและที่หลังห้องน้องไมโลก็ได้มาเฝ้าพระเอกอยู่ด้วยจนทำให้พระเอกและเจ้าหมาน้อยเศร้าเหงาหงอยกันเลยล่ะครับในวันรุ่งขึ้นเจทีน่าก็ได้มาเยี่ยมพระเอกเพื่อที่จะถามว่าพระเอกนั่นคือเดอะแมสจริงเหรอและพระเอกก็ยอมรับด้วยครับว่าเขานี่แหละคือไอ้หน้าเขียวและเธอก็ได้บอกอีกว่าไอ้ดอเรียนมันกำลังจะจัดงานใหญ่และมันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่อิฟคิสก็ได้บอกว่าหน้ากากนั้นจะแสดงส่วนที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจของเราออกมาและถ้าคนที่ใส่มีจิตใจชั่วร้ายมากเท่าไรมันก็ทำให้ยิ่งทวีความชั่วมันมากขึ้นไปเท่านั้นครับและเจทีน่าก็ได้ขอบคุณพระเอกที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นและตอนนี้เจ๊แกก็กำลังจะหนีออกไปจากเมืองนี้ด้วยและทั้งสองก็กำลังจะจูบกันเลยแต่ไอ้ตำรวจก็มาขัดซะก่อนแน่ออนเลยกูจากนั้นเจ๊ทีน่าก็ได้ออกมาจากสถานีตำรวจแต่แล้วลูกจ๊อกของไอ้ดอเรียนมันก็มาตามไล่เธอเลยทางของพระเอกก็ได้ยินเสียงเธอทำให้พี่แกรีบไปบอกตำรวจหน้าบื้อครับว่ามีหญิงสาวกำลังโดนไล่ตามอยู่แต่มันก็ไม่สนใจอะไรเลยสักนิดว่าแล้วพระเอกของเราก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะครับพี่แกก็เรียกเจ้าไมโลให้กระโดดมาหาเขาและเจ้าหมาน้อยก็ทำได้ซะด้วยในตอนนั้นไอ้ดอเรียนมันก็ไล่นางเอกของเราทันและมันก็โมโหมากๆเลยล่ะครับที่ทีน่าคิดจะหนีจากมันไปและไอ้หน้าส้นตีนก็ได้บังคับให้นางเอกไปงานเลี้ยงกับมันในคืนนี้ด้วยเมื่อน้องไมโลขึ้นมาหาพระเอกได้พระเอกก็ได้สั่งให้เจ้าตูไปเอากุญแจจากตำรวจที่หลับอยู่และพระเอกก็สามารถออกมาจากกรงขังได้ล่ะครับพี่แกก็เอาปืนจากไอ้ตำรวจมาและอัดมันจนสลบไปแต่แล้วผู้หมวดมันก็โผล่มาแล้วไว้อิฟคิสก็เลยบังคับให้พี่แกพาตัวเขาออกมาจากโรงพักทำให้พระเอกและผู้หมวดรีบซิ่งตรงดิ่งไปช่วยนางเอกเลยทางของไอ้ดอเรียนมันก็กำลังเตรียมแผนชั่วของมันและพี่แกก็ได้ใส่หน้ากากเทวดานั้นด้วยตัดภาพมาที่คาสิโนแห่งหนึ่งนักพนันมากหน้าหลายตาก็กำลังสนุกกับการเสี่ยงดวงอยู่แต่แล้วประตูก็ระเบิดตูมกลายเป็นโกโก้ครันไอ้ดอเรียนและลูกกระจอกของมันก็ได้บุกมาชิงเงินที่นี่ซึ่งที่นี่มันก็มีอริโก้เป็นหัวหน้าใหญ่อยู่ครับว่าและทั้งสองฝั่งก็กราดยิงกันเลยปัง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 และไอริโก้มันก็กระหน่ำยิงใส่ไอ้ดอเรียนไม่ยั้งแต่ไอ้หน้าเขี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดและด้วยความที่ไอ้หน้าดอเรียนหวีบมากมันก็เอากระสุนยิงกลับไปด้วยปากปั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 กจนทำให้ริโก้นี่ตายห่าไปเลยแบบนี้ก็มีด้วยวะเฮ้ยทางของพระเอกก็ได้มาถึงคาสิโนแห่งนั้นพี่แกก็ขังหมวดเอาไว้ในรถและพระเอกก็รีบลงไปช่วยเจทีน่าทันทีไอ้ดอเรียนมันก็ได้เริ่มแผนของมันเลยครับพี่แกก็ได้จับนางเอกมันเอาไว้กับเสาและได้ตั้งระเบิดไว้10 นาทีเพื่อที่จะบอมที่นี่ให้เละเป็นจุน พระเอกของเราก็ได้แอบเข้ามาข้างในอย่างเท่ๆแต่พี่แกก็โดนจับอย่างง่ายดายซะงั้นนะเป้าเลยพระเอกกูอิฟคิสก็โดนลากมาหาไอ้ดอเรียนและมันก็คิดที่จะฆ่าพระเอกพร้อมกับทีน่าด้วยแต่นางเอกก็ได้บอกกับไอ้ดอเรียนครับว่าก่อนที่เธอจะซิเบ้งขังคอกเธอขอแค่จูบกับมันครั้งสุดท้ายมันก็ทำให้ไอ้ดอเรียนถึงกับชะงักกันเลยทีเดียวครับไอ้ลูกกระจอกของมันก็ได้บอกครับว่าตอนนี้ใกล้ถึงเวลาระเบิดแล้วนะเว้ยแต่ไอ้ดอเรียนมันก็อยากที่จะจูบนางเอกอยู่ดีและทีน่าก็ได้บอกต่ออีกครับว่าเธอนั้นอยากจะจูบแบบไม่มีหน้ากากมากกว่าว่าแล้วไอ้ดอเรียนก็ได้ถอดหน้ากากออกและได้จูบกับทีน่าแต่ในตอนที่มันเผลอเธอก็ได้เตะหน้ากากอันนั้นจนลอยเลยและไอ้ลูกกระจอกของไอ้ดอเรียนก็กระโดดไปคว้าหน้ากากนั้นแต่พี่ไมโลก็กระโดดงับหน้ากากอันนั้นไปเลยเว้ยไมโลก็รีบวิ่งหนีอย่างเร็วแต่ไอ้โจรหน้าส้นตีนมันก็ได้มาจับน้องหมาเอาไว้ทำให้น้องไมโลได้ใส่หน้ากากอันนั้นและได้ขู่ไอ้โจรหน้าส้นตีนไป
จนมันกลัวขี้แตกขี้แตกเลยแหละ
ทางของพระเอกก็กำลังอัดกับไอ้ดอเรียนอยู่แล้วพี่แกก็ได้สาวหมัดใส่หน้ามันไม่ยั้งเลย <laughs> ตายห่าไหมเนี่ยกูและพระเอกของเราก็ได้เอาหน้ากากออกมาจากไมโลและไอ้พวกโจรก็มากราดยิงใส่พระเอกอีกปัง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 จนพวกมันคิดว่าพระเอกนั้นตายหาไปแล้วแต่ที่จริงไอ้หน้าเขียวมันก็โผล่มาแล้วเว้ยและพวกมันก็คิดที่จะกราดยิงใส่พระเอกอีกครั้งแต่รอบนี้พระเอกของเราก็มีปืนอันบักเอกจนทำให้พวกมันนี่วิ่งหนีหางจุกตูดไปแต่ตอนนั้นมันก็ใกล้ถึงเวลาระเบิดแล้วล่ะครับพระเอกก็เลยแดกระเบิดนั้นเข้าไปและก็ตูมอิ่มกันเลยทีเดียวเชียวแต่ไอ้โดเรียนมันก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ
กูสิฆ่ามึงให้ได้
พระเอกก็เลยใช้พลังของหน้ากากกดมันลงชักโครกไปเลยล่ะครับและทีมงานของตำรวจก็มาถึงพอดีล่ะครับไอ้ผู้หมวดก็รีบมาจับตัวอิฟคิสเอาไว้เพราะเขาต้องการจะยัดพระเอกเข้าคุกให้ได้แต่แล้วท่านนายกก็จ้าเอ๋มาหามันและได้บอกว่าไอ้ดอเรียนต่างหากนะที่เป็นชายหน้ากากส่วนพระเอกนั้นเป็นคนที่ช่วยทุกๆคนในวันนี้ รอเฉยเลยพระเอกกูและพระเอกก็ได้ซิ่งรถออกมาจากที่นั่นเลยครับจนพี่แกกับทีน่าได้มาหยุดอยู่ที่สะพานพระเอกนั้นก็คิดที่จะทิ้งหน้ากากนั้นไปครับเพราะทีน่าน่ารักอิฟคิสไม่ใช่หน้ากากอันนั้นนะจ๊ะและเธอก็ได้โยนมันทิ้งไปเลยแต่แล้วไอ้ชาลีเพื่อนของพระเอกมันก็อยากได้หน้ากากอันนั้นละเว้ยพี่แกก็เลยกระโดดลงไปเอามาเลยแต่น้องไมโลก็มาแย่งตัดหน้ามันไปก่อนละครับ
ไอ้หมาเลว
ทางของพระเอกก็ได้จูบกับเจทีน่าสมใจและทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเรื่องราวของ The Mask หน้ากากเทวดาที่โคตรมันก็ได้จบลงไป ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่อง The Mask หน้ากากเทวดานะครับก็เป็นหนังตั้งแต่ปี 1994 กันเลยเนาะ20 กว่าปีมาแล้วนะครับแต่ว่าความมันยังคงอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ขอลาไปก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะสวัสดีไปละจุ๊บๆ